โรงเรียนบ้านเสียวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นำเสนอกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบเจ็ด คนครูประจำชั้นนางสาวเยาวลักษณ์งามสาย นักเรียนชั้นป หนึ่ง จำนวน แปด คนครูประจำชั้นนางสาวพัฒนรินทร์บุตรพรหม นักเรียนชั้นป สอง จำนวน เจ็ด คนครูประจำชั้นนางสาวนิตยาชนะชน นักเรียนชั้นป สาม จำนวน สิบสอง คนครูประจำชั้นนางวิลาวันทองดี นักเรียนชั้นป สี่ จำนวน เก้า คนครูประจำชั้นนายคำนึงบุญกอ นักเรียนชั้นป ห้า จำนวน หก คนครูประจำชั้นนายคำนึงบุญกอ นักเรียนชั้นป หก จำนวน เก้า คนครูประจำชั้นนายเกิดผลผลให้ โรงเรียนบ้านเสียวได้ดำเนินกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น หกสิบแปด คนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์